สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาติดตามเขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้า สำบายดียามเช้าๆเด้อ ทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอน พี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ยามเช้าๆก็ขอให้ ตั้งมกตั้งใจทำการทำงานประจำมื้อประจำวันก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นำเสนอนี่นะปิ้งปลา ปิ้งปลาสิลุงจังหัน ศรัทธาซื้อกับข้าวให้ป้าเม้านี่ เป็นเพื่อนเนาะเอิงสาวเอิงทางมุกดาหาร เพิ่นฝากเงินมาให้ ซื้อกับข้าวกับปลา มีพิเศษอีกได้ ทยอยเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ป้าเม้า เฮ็ดตามความสะดวกเนาะเพราะว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดบุญ ตามความสะดวกสบายของเฮา บัดนี้ก็จะตำพริก ทำตำแจ่วเนาะแจ่วปลาแดก <coughs> ตำแจ่วอ่ะแหลกละ เหลือแต่ตัก อันนี้มกปลาแดกโอ้ยผดออกออก อุ้ยหอมแล้วหอมแล้ว อื้อใส่ใส่บัตรนี่ สิเอาลงไปแต่งอยู่วัดพี่น้องเนาะ หอง เอาถุงหองค่ะ เราจะไปแต่งอยู่วัด เสร็จแล้ว ตีโป่งล่ะ อืม เตรียมใส่กระตามี มะคุงสุกแจ่วปลาแดกปิ้งปลาพี่น้อง สุกแล้วเหลืองแอมเต็ม นางลงมาวัด สาแน่ <laughs> โอ้ สาแน่ พี่น้องปองปายเอ้ย มันคนผู้เดียว ก่อนสิลงเฮือนก็ต้องปิดเฮือนปิดซานปิดบ้านปิดซองก่อนว่าซาน มันก็เลยสา ลงมาจังหัน ถวายผ้าจังหัน หรือว่าเคนพระเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครูบาสององค์ เพิ่นสันเขาอยู่ มีศรัทธาสาวเอิงทางจังหวัดมุกดาหาร ซื้อกับเขาเนาะ ลงมาขออนุโมทนาบุญ อ่าทางป้าเม้าแน่เนาะ เป็นสะพานบุญ มาจังหันพี่น้อง ขอให้บุญ จงรักษาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ หยาดน้ำเพียบหอยล่ะพี่น้องเนาะ ไปถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ บุตรีบุตตาเพื่อนมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ก็ให้มาหับเอาบุญเนาะ ให้เพิ่นเป็นผู้ถึงสุขเป็นผู้เจริญ เป็นผู้บ่มีเวรเป็นผู้บ่มีภัย เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ขอให้บุญในเกื้อหนุนทางสาวเอิงจังหวัดมุกดาหาร พร้อมทางป้าเม้าเนี่ยละเนาะอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ อาชีพการงานให้ก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไปเนาะ เสียงนกฮ้องโอ้ยสบาย หู สบายตายามเช้าๆ
กับบ่จักแน่นี่จะบัด
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ทักทายเป็นภาษาไทยอีกได้ สวัสดีค่ะสบายดี น้องดิว
คนนั้นกินข้าว ถามเขาเขาก็บ่จัก
ดิว โอ้ยเก่งเก่งลูกเก่ง
เฮาบ่จัก
เก่ง
ยกมือขึ้นงาม
น้องดิวเก่งแล้วได้พี่น้องสบายดีเป็นแล้ว บ่แข็งกระด้างคือเก่าได้ เก่งแล้วมืออ่อนแหละ
แซ่บบ่
ผู้นั่นน่ะไปเป็นสังกะลีละบ่
ทุจ้าแม่ทางน่ะ
ดูจ้าไว้
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเอ้ยหนึ่งทู โอ้กราบกราบ
สามเทื่ออีกสองเทื่อ อีกเทื่อหนึ่ง
<laughs> โอ้ย
สาธุพี่สาธุพี่จังพี่ สาธุ
<laughs> บอกได้ใส่ฟังเถอะน้องหนึ่ง น้องหนึ่งสิบวชบ่ลูก โอ้ บวชสิได้จักมื้อเนาะ
หาไม่ใหญ่ไร โอ้ยโอ้ย
ทีมทีมมันเปื้อนแล้ว
บอกกิน เออไว้หันแล้วแม่
ทีมใช่พี่ทีมใช่พี่ ทีมใช่นี่เด้อเอามาทีมใช่นี่เออ เออ จับจับไข่กลืนให้มันเบิด
กลืนก่อนจะเผากิน
โอ้กินข้าวเองอีก
กินเองนะจับ
โอ้เก่งแท้
เบิดเอาไปซื้อน้ำให้
เก่งแท้
เอาเพื่อแค่เดินพี่
ตั้งไว้หันแหละลูก
อย่าคืนจักเทื่อ
ตั้งไว้ก่อน
เอายุกยุกใช้ย่านแค่นั่นแค่แล้วก็บ่จัก เต็มปากอีก
เอาให้ยักษ์คู่ไปเลี้ยงนี่สิได้เฮียนอยู่บ่เนาะ
ฮะ
เอาให้ยักษ์คู่เอาไปเลี้ยงบักหนึ่ง
อ่านขึ้นขึ้น เลี้ยงได้
ยันบ่ยันบ่ได้หำได้เฮียนอยู่ยัน
ยันเฮาแต่ลูก
<laughs> เอาแต่หลาน
คันบ่สอนก็เลี้ยงได้ เนาะ
ไปบ่
ปฏิไปหันมานี่แล้วแล้วสิยา
มันสิเฮียนะ
ไปบ่ลูก
เอาตั้งไว้จะกินเขา
อาโต
ตั้งไว้ ไปนั่งอยู่ได้ค่ะ
ไปกินมาเนี่ยกินอีกโอ้เบิดกุ้งสองโต
โต
บ่จ้ำกินดีดอกจางเอิน
เอานี่เด้ไข่นี่
เมื่อวานพากันกินข้าวจี
เออจับเออ
ป้าโทรจำใหญ่แท้ลูก เออเมื่อวานลูกออกมา จำใหญ่
เมื่อวานนี้ จังหวะจักออกยัง
จะซื้อเลขปะ
แนมมาเบิ่งแม่อีกแล้ว
เราบอกออยไปลง
สิเมื่อน้ำแม่อยู่บ่หรือสิอยู่วัดลูก อยู่วัดหรือเมื่อ บ่ เจ้าสิอยู่วัดหรือเจ้าสิเมื่อ <laughs> อยู่บัดว่า
โอ้อยู่วัดน้ำพอบ่
โอ้อยู่แห่งดีแล้วสะ ดีแหละจังบ่สอใหญ่ไร
เอา
เอาจับเอานี่หยิบเอาเลย
อยู่บัด <laughs> โอ้คักเนาะหนึ่งเนาะ
หยิบเอานี่เป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ เอาใส่ข้ามเขานี่ ยังแบบนี้เลือก
ก็อยากเหนียวที่เพิ่นสิเปิดห้างเพิ่นบ่เป็น
เอา
ใจเป็นเพิด
เปิดเป็นได้อ่ะ
เอาเขาใส่บ้านนี้
เปิดเป็นไหนแก่เลยไหนขี่ก็แก่ลูก
เปิดเป็นอยู่ได้เออ
เอา
หัวท่านอุกระถึกเขาลูก
เอาเขาใส่
แล้วแล้วเปิดห้างเพิ่นบ่เป็นแล้วมันลืมเลย
เออ
แก่
แซ่บบ่
แก่ออกเบิดเปิดบ่เป็นแก่ออกเบิด
โอ้ยแซ่บกินยังสิบ่แซ่บเด้เจ้าฮะ
สิอยู่วัดละวะ บ่
คือบ่ไปนะเหี่ยวนะ
สิอยู่วัดนี่บ่
แก่ออก
สิอยู่วัดบ่
เหี่ยวคือมันยิ่ง
เออสิอยู่วัดบ่เมื่อนั่นบ่
สิอยู่วัด
บ่เมื่อบ่ สิเมื่อบ่เฮือนบ่เมื่อพี่
โอ้ตีน
เออฉัน
ตาย หาง
กาดอีกตีนกาดอีก
<laughs> โอ้ย
โอ้
คัก
แซ่บเนาะ
ใครแต่
แซ่บแล้ววะ
กล้าหักนางคงหมกเนาะ
แซ่บเนาะ
ถ้าบอสเพิ่นบ่อยู่ได้ย่างหวนน่ะนะ
หมอนี่จักขวดนะ บ่ดื้อ บอกง่าย โอ
โอ้ตีน
้
อาโธ่มีความสุขคักเนาะเนึง
โอ้ว้าวน้ำพอก็เป็นอย่างชั้นบ่
ธรรมดาแล้วเนี่ย
บ่เป็นธรรมดา
เป็นตาอยู่บ่
<laughs> โอ้ยลูกผู้ใดเด้
เป็นตาที่เด็ก
ลูกผู้ใดเด้
ว้าวว้าวน้ำ
เท่าหนึ่งเจ้าลูกไผลูก ลูกใครพ่อซื้อหยัง พ่อซื้อใบเขาไปไสแหละ พ่อกับแม่ไปไสลูก
นี่ละมา เป็ด
อยู่ไทย
ไปชื่อรถใหญ่
ไทย อยู่ไทยบ่
อยู่ไทย
หาเงินบ่ลูก
แม่นบ่
ไปทำงานลูกไปทำงาน
ทำงานอยู่ไส ทำงานอยู่ไส อยู่ไทยอยู่ไทยบ่ใช่อยู่ไส
ชื่อรถใหญ่ให้หลา
อยู่ไทย
กรุงเทพ
ก็อยู่ไทยบ่
โดย
<laughs>
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งประหมอบดีๆนั่งงามๆงามแล้วบ่อันนั้น
นางงามๆดูลูกนางงามๆดู
นั่งแน่นี่นี่นั่งแน่นี่นั่งเป็นบ่นี่ เฮ็ดเบิ่งฮะ
เอาเพิ่นจะเฮ็ดเอา
เฮ็ดบ่จักสิเฮ็ดแล้ว
เอา
เด้
บ่เฮ็ด
ก็มันเตี้ย
เฮ็ดเบิ่งฮะ
เตี้ยฉันต้นทุน
นี่เอาเข่าจังนี่เข่าจังนี่เฮ็ดเด้อ
มันสั่นโพดบ่
ได้บ่นั่งได้บ่ เออนั่งได้บ่ตีงเด้อนั่งจังซี่เด้อ
นางหงายหลังเด้อ
ได้บ่ บ่ตีงเด้อ ได้แท้ๆ
<laughs>
เออเออจังซี่แหละนั่งบ่ตีงเด้อบาดนี้
เอา
เออ สั่นขาได้สั่นขาได้สั่นได้ขานี่สั่นจังซี่ได้
โอ้ยเฮ็ดไปแล้วบาทนี่
ขาขาวเธอข้าสันสะ
เฮ็ดไปแล้วลูกผู้ใดอะนะ
กายกายแน่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เอาคืน
เห็นแน่นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแน่นี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นเบิ่งน่ะเออ เห็นแล้วเอามือเฮ็ดจังซี่เด้อบาดนี้
เอา
ยังไง ต่อไป
โอ้ยย่านหงายหลังเด้
บ่ได้บ่
เฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เออเฮ็ดได้
บ่ได้ เออพอแหละ
บ่ได้ก็เอาซ้ำนี่พอนี่ซ้ำนี่ นี่ซ้ำนี่ได้แล้วซ้ำนี่เด้ออย่าตีงเด้อบาดนี้ นางไว้นี่ยืนจังซี่เด้อ ยินบ่ บ่ให้มันตกเด้อขานี่เด้อ
โอ้คิดหนักแล้วบาทนี่
เมื่อยแล้ว
คิดหนักแล้วคิดแล้วบาทเด้ เออคิดหนักแล้ว
จะหน่อยเอาคืนเลยจิงาย
เอาขึ้นได้บ่ได้เบิ่ง
คิดหนักแล้ว
งาย โอ้ยจะเป็นมึงหนึ่งเห็นไอ้วัวดิ
นี่เด้จังซี่ได้บ่ อย่าตีงเด้อบัดนี้เด้อได้บ่บ่เจ็บบ่ บ่เจ็บบ่
ผู้ใหญ่เป็นนอนน้ำบ่เคยเห็นระบบสวดคืน
เกียดตันก็จะจ่า
อาโทแม่นยังบาทนี่
เป็นแล้วได้บาดนี้สมาธิบาดนี้
เอานั่งสมาธิ
อ่าเออ เอาปลาเข่าก่อน
บ่จักว่าผู้ใหญ่เป็นนอนบ่ที่
เอา
โอ้ย
เดี๋ยว
หน้าที่ต่างๆละบาทนี่ <laughs> เป็นจังไดลูก
เอออย่าตีเด้ออย่าตีเด้อรับตารับตาบาดนี้
อยู่วัดบ่บาทนี่ อยู่วัดละเฮ็ดแบบนี้ได้ <laughs>
รับตาเออรับตา
จะแม่นนะกู
หนูมือน้ำหนูมือน้ำหนูมือหนูมืองาม
เออ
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 เออคักแล้วคักแล้วบ่มื่นตาเด้อ รับตาเออรับตาอยู่ซื่อ
โอ้ โอ้
อ้าว
เป็นอรหันต์แหละ
เออ พุทโธ พุทโธ ปล่อยว่าง ปล่อยว่างพุทโธ บ่ต้องคิดหยัง
บอกแน่ได้ก็ได้เนาะ
แล้วเลยที่แล้วเลยที่
เอาพัน
เนี่ยเรื่องหมอ
พันตีน เอามือ
เออบ่ต้องมื่นตาพุทโธ พุทโธ
รับเลย
พุทโธ บ่ต้องมื่นตาเด้อ
โอ้
บ่ต้องมื่นตาเด้อ
สอง
พุทโธพุทโธ บ่ต้องมื่นตาตีแหละ
เจ็ดบ่ เจ็ดสิบบ่
บัดลากมื่นตาเงยหน้าขึ้นน้อยนึงเงยหน้าขึ้นเออรับตาไปเด้อ
โอ้ยเจแมนเห็ดไอ้หัวเด้
บ่โอ้ย
เออบ่ต้องมื่นตา เดี๋ยวลากมื่นตานางเงยหน้าขึ้นน้อยนึงบ่มื่นตาเด้ออย่าเก่งอย่าเก่ง
แล้วเลยที่
เอาเออเออนางจังซี่เออ มื่นตาเด้อบ่มื่นตาเด้อรับตาไปเด้อ
เราอย่างมืน
จังสิให้ เอาโอเคสาธุบาดนี้สาธุเออสาธุ
เออโอ้ย
โอ้ ยังสินั่งต่อบ่
บ่มื่นก็บ่มื่นนะ
โอ้ย อ่ะ
บ่มื่นก็บ่ต้องมื่น
โอ้ยสาธุน้ำน้องหนึ่งในดิว ดิวเอ้ยสาธุน้ำน้องหนึ่งในลูกสาธุเบิ่งน้องหนึ่งสมาธิพูด
โอ้ยเดือปาก มือตามือมือตา เออ
คักคักสาธุบาดนี้
สาธุลูก
โอ้คักคักคัก
โอ้ น้องหนึ่งสมาธิก็เป็น เยี่ยมลูกเยี่ยม
นี่นะแม่นไผนี่ นี่นะแม่นไผนี่ แม่นไผนี่
หนึ่ง
นั่งสมาธิงามได้นี่
หมาหมา
บางที่ฮะ
ผมเป็นคนหมา
แม่นบ่
ขึ้นมาแต่จังหันละพี่น้องคลิปกันยาวๆแล้ว ป้าเม้าจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนขออวยไส้ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกระเบิงเขาชม จงสุขดีมีความสุข สำบายดี